ศึกษาณสหราชอาณาจักร ทรงรู้หลักครรลองครองยศถา ทรงครองธรรมมีน้ำใจนักกีฬา ทรงรู้ค่ารู้สมัยครองใจคน
วิทยาลัยอีตันเป็นโรงเรียนประจำที่นักเรียนต้องใช้ชีวิตร่วมกันและพำนักอยู่ที่โรงเรียน เวลานั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นชาวสยามคนแรกและคนเดียวที่เข้าศึกษาที่วิทยาลัยแห่งนี้ นาย เจ เอช เอ็ม แฮร์ ผู้จัดการโรงเรียนมีรายงานถึงพระอุปนิสัยและพระจริยาวัตรของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาไว้ว่า ระยะแรกไม่ทรงพระสำราญมากนักเนื่องจากไม่ทรงรู้จักใครกับทั้งมีสิ่งแปลกใหม่ให้ทรงเรียนรู้มาก
There was an old motto of the school five hundred years ago, which was to say that the job of the schoolmaster is to find the individual talent of the child. And that is very much our philosophy now. So we, we try not to make people the same. We try to make people grow into their own skills and their own talents.
การเรียนในโรงเรียนประจำหรือที่คนไทยในยุคนั้นเรียกกันว่า Public School ยังช่วยให้เด็กๆรู้จักปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น และยิ่งไปกว่านั้นระบบการดูแลนักเรียนเป็นลำดับชั้นที่มีวินัยเคร่งครัดการส่งเสริมให้เล่นกีฬาเป็นทีมรู้จักเล่นในกติการู้แพ้รู้ชนะเห็นประโยชน์ของส่วนใหญ่มีส่วนสำคัญในการปลูกฝังพื้นฐานการอยู่ร่วมกันในสังคมประชาธิปไตย นั่นอาจกล่าวได้ว่าระยะเวลาสามปีที่วิทยาลัยอีตันนับเป็นเวลาสำคัญของการหล่อหลอมเจ้าฟ้าชายจากสยามซึ่งทรงครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ในเวลาต่อมา